สวัสดีครับผมวันนี้ทีมงานของเรานะครับ ก็อยู่ที่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับ กับการขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับ ผมให้กับทาง FC นะครับ เป็นพื้นที่ที่ยากนะครับ ผมเจาะแล้ว 5 รูนะครับ ผมก็มาเจาะรูที่ 6 ไม่เจอนะครับ ผม 200 เมตร บทจะได้นะครับ ผมมาเจาะตรงนี้นะครับ เกือบ 90 เมตรนะครับ ผม 80 กว่าเมตรนะครับ ข้างล่างเป็นดินอ่อนนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ ผมช่วงบนก็จะเป็นหินนะครับ ประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ ผม แล้วก็เจอน้ำนะครับ เพิ่งเจอนะครับ นี่ครับ น้ำตอนนี้ยุติการเจาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมดันลึก ก็ไม่เจอนะครับ ผมสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ยิ่งลึกยิ่งอ่อนนะครับ ผมเป็นหินที่ไม่ให้น้ำนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยุติการเจาะนะครับ ปริมาณน้ำก็อยู่ที่ 3,000 ลิตร ต่อชั่วโมงนะครับ ผม นี่ครับเจาะแล้วหลายรูนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่จะไม่เจอสูง แล้วก็ เจาะไม่มีใครเคยได้เลยนะครับ ผมได้แต่ฝุ่นนะครับ ผมก็เจาะรูแรกฝั่งติดบ้านทางนู้นนะครับ ติดเสาไฟนะครับ ไม่เจอนะครับ ผม200ก็ไม่เจอนะครับ มีแต่ฝุ่นเหมือนกันนะครับ ก็เลยขยับมาฝั่งนี้นะครับ ผม นี่ครับอยู่ติดถนนเลย ก็ไม่ได้น้ำนะครับ ถือว่า โชคดีนะครับของกับทีมงานเรานะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่ต้องการน้ำใช้จ่าย ในตัวบ้านนะครับ แล้วก็ในสวนนะครับ เล็กน้อยนะครับ ผม ก็ได้น้ำบ่อนี้นะครับ ปกติลูกค้าใช้เป็นน้ำคลองนะครับ ไม่สะอาดเนื่องจาก บริเวณโซนข้างๆนะครับทำการเกษตรเยอะนะครับ พวก ยาฆ่าแมลงนะครับ หรือว่ายาฆ่าพืชนะครับ พวก ต้นหญ้าพวกนี้นะครับ ผมไหลลงสระ ก็ไม่สะอาดนะครับ ผม เลยจำเป็นที่จะต้องขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อไว้ใช้จ่ายนะครับ ในครัวเรือน แล้วก็ภาคเกษตรเล็กน้อยนะครับ ผม วันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ พร้อมกับติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ผม ไม่มีไฟฟ้านะครับ แล้วก็อยู่ห่างไกลนะครับ ก็ติดใช้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ดันขึ้นแท้ง เปิดใช้งานนะครับ ผมได้สบายนะครับ เรื่องน้ำก็ตัดปัญหาไปเลยนะครับ ผมทีนี้สบายนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ผมที่ อยากจะเจาะน้ำบาดาลนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนี้นะครับ ผมก็โทรจองคิวทีมงานของเราได้เลยนะครับ ทีมงานเรารับเจาะน้ำบาดาลทั่วไทยทุกพื้นที่นะครับ ผมไปทั่วประเทศนะครับ เราอยู่ใกล้ที่ไหนนะครับ ผมเราก็จะเข้าให้ก่อนนะครับ ผมสำหรับการติดต่อก็ มัดจำจองคิว 10,000 บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0802794699 น็อตบ้านนานะครับผม EP นี้ก็พา FC นะครับ ผมมารับชมอีกหนึ่งผลงานนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ